สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนคลับทุกๆท่านครับเรามาพบกันอีกเช่นเคยนะครับในการแหวกม่านเมียนมานะครับครั้งที่แล้วผมคุยถึง เรื่องของ division แรกนะครับก็คือที่สกายนะครับผมจะไล่จากข้างบนลงมาข้างล่างนะฮะ ก็จะพยายามเอาเรื่องของประเทศเมียนมาแต่ละ รัฐมาพูดซึ่งเราพูดถึง state ไปแล้วเจ็ด state นะครับอันนั้นเป็น state ที่มีชนชาติพันธุ์ ของแต่ละ state เป็น signature หรือว่าเป็นต้องเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละ state ไปเช่นมอญก็มีชาวมอญ ฉานก็มีชนไทยใหญ่หรือว่ายะไข่ก็มีพวกอารากันอะไรเหล่านี้เป็นต้นนะครับ ต่อไปเราพูดถึงเรื่องของ division ซึ่งครั้งที่แล้วผมพูดถึงสกาย division ไปแล้วนะครับก็เล่าถึงรัฐสกายทั้งหมดวันนี้เรามาเล่าถึงต่อเป็น อี พี ที่สิบสี่นะครับ อี พี ที่สิบสี่เนี่ยเราจะมาคุยกันถึงเรื่องของ division อีก division หนึ่งซึ่งเป็น division ที่ สำคัญไม่แพ้กับ division ย่างกุ้งนะครับก็คือ division มันดาเลนะครับ มันดาเล division เนี่ยจะอยู่ตรงกลางของประเทศเมียนมานะครับเป็นอดีตราชธานีเก่าของประเทศเมียนมานะครับ มันดาเลเนี่ยมีพระราชวังของกษัตริย์องค์สุดท้ายอยู่ที่นั่นนะครับก็คือกษัตริย์ทีบอนะครับ หรือว่าถ้าพูดเป็นภาษาไทยใหญ่ก็เรียกว่า พระเจ้าสีโป้นะครับก็คือ ถ้าเราฟังคนเมียนมาพูดเนี่ยคนเมียนมาก็จะใช้คำว่าตีบอนะแต่ว่า คนไทยก็เรียกพระเจ้าทีปอนะครับทีปอ ซึ่งพระราชวังตรงนั้นเนี่ยเป็นพระราชวังที่สวยสดงดงามนะครับยังหลงเหลืออยู่เพราะว่ามันได้รับการบูรณะ นะแล้วเป็นพระราชวัง ลักษณะคือเป็นสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็มีคูน้ำรอบนะครับอยู่รอบทั้งหมดนะฮะมีประตูทั้งหมดเนี่ยแปดประตูนะครับซึ่งการย้ายพระราชวังต่างๆพวกเราก็คงจะได้ฟังหรือว่าได้ดูจากละครทีวีในประเทศไทยก็เอามานะฮะ บรรยายกันเยอะทีเดียวนะครับแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังและกลายเป็นบทละครทำอะไรต่างๆผมคิดว่าคงจะไม่เล่าถึงประวัติศาสตร์ของ มันดาเลให้ยืดยาวนะครับเพราะทุกคนคงจะทราบกันดีแล้วก็ทุกคนคงจะสามารถที่จะหาอ่านที่อื่นได้นะผมจะมาพูดในสิ่งที่ เราหลายๆคนที่ยังไม่รู้จักนะจะดีกว่านะครับอย่างเช่นจริงๆแล้วเนี่ยมันดาเลเป็นเมืองหลวงของรัฐหรือว่า division มันดาเลแต่ว่าเมืองสำคัญอีกหลายๆเมืองที่อยู่ใกล้ๆมันดาเลเนี่ยก็เป็นเมืองที่น่าสนใจนะฮะไม่แพ้กันนะครับแล้วก็ยังเป็นการค้านะฮะจุดการศูนย์กลางการค้าทางภาคเหนือนะก็จะอยู่ที่มันดาเลนี่แหละครับ เพราะว่าการค้า โดยส่วนใหญ่เนี่ยมันดาเลเนี่ยถือว่าเป็นเมืองเศรษฐกิจนะของภาคเหนือก็ว่าได้นะครับมีการค้าอัญมณีนะครับมีโรงงานอัญมณีใหญ่ๆเนี่ยนะครับอยู่ในมันดาเลเนี่ยหลายโรงทีเดียวนะครับ เช่นหยกนะครับ หยกเนี่ย ถ้าเขาจะมาผ่าหยกกันเนี่ย เนื่องจากว่าหยกเนี่ยเป็นก้อนหินนะฮะเป็นหินใหญ่ๆกว่าจะมาผ่าออกมาเป็นหยกเล็กๆนะฮะหรือว่าหัวแหวนหยกหรือว่าสร้อยข้อมือหยกนะฮะข้อมือหยกหรือว่ากำไลหยกเนี่ยนะครับหรือว่าสร้อยคอหยกหรือว่าอัญมณีอื่นๆเนี่ย หินที่เป็นตันๆเนี่ยเผลอๆจะเหลืออยู่ไม่เท่าไหร่เพราะงั้นเนี่ยการขนถ่าย หินทั้งก้อนเนี่ยลงมาที่ย่างกุ้งมาผ่ากันที่ย่างกุ้งเนี่ย มันค่อนข้างจะลำบากดังนั้นเนี่ย เขาก็ไปตั้งนะฮะที่มันดาเลนะครับตั้งโรงงานอยู่ที่มันดาเลแล้วก็ไปผ่ากันที่นั่นนะครับก็ผมก็มีเพื่อนนะฮะที่ทำโรงงานหยกเนี่ยอยู่ที่มันดาเลอยู่ สองสาม ท่านนะครับก็เคยไปเยี่ยมชมโรงงานเขานะครับมีโรงหนึ่งเนี่ยหินเนี่ยกองเบลินเทินทึกนะอยู่ด้านนอกนะตากแดดตากฝนอยู่แต่ข้างในโรงงานเขาเนี่ยเป็นโรงงานเล็กๆไม่ใหญ่ประมาณสัก สองร้อย สามร้อย ตารางเมตรนะฮะเขาก็จะเอาเครนเนี่ยยกหินเหล่านั้นเนี่ยเข้าไปผ่าข้างในนะฮะเพราะการผ่าหยกเนี่ยมันต้องใช้ฝีมือจริงๆเพราะเวลาส่องดูปุ๊บเนี่ยจะรู้ว่าหยกเนี่ยอยู่ตรงไหนแล้วถึงจะผ่าไปที่ตรงนั้นนะครับแล้วผ่าโปเชะก็คือจากหินก้อนหนึ่งไม่กี่ร้อยกี่พัน ยู เอส นะฮะก็กลายเป็นเป็นหมื่นเป็นแสน ยู เอส ก็เป็นไปได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่เขาถือว่าเป็นการพนันชนิดหนึ่งก็ว่าได้นะครับเพราะว่าการผ่าหยกเนี่ย เวลาซื้อมาปุ๊บเนี่ยถ้าหลักร้อยหลักพัน ยู เอส เนี่ยพอผ่าโป๊เชเข้าไปปุ๊บถูกต้องปุ๊บก็เป็นหมื่นเป็นแสน แต่ถ้าไม่มีเนี่ยไม่มีเนื้อหยกอยู่ข้างในก็เท่ากับศูนย์ก็เป็นเศษหินก้อนหนึ่งนั่นเองนะครับ นี่คือสิ่งที่ทำไมเขาถึงเรียกว่าการพนันนะครับ แล้วก็หยกเนี่ยขนลงมาจากรัฐกะชินนะฮะแต่ที่เคยเล่าให้ฟังเนี่ยก็ลงมาที่บางส่วนเนี่ยจะลงมาที่มันดาเลแล้วก็มาผ่ากันที่มันดาเลเนี่ยครับนะครับแล้วก็จะกลายเป็นเนื้อหยกนะฮะแล้วก็ส่งลงไปขายในย่างกุ้งหรือว่าเอาไปเจรไนต่อที่ย่างกุ้งนะฮะตรงนั้นแล้วก็บางส่วนก็จะตีขึ้นไปกลับไปที่มูเจเข้าไปซุยลี่นะฮะเพราะว่าที่มันดาเลเนี่ยมันเป็นจุดศูนย์กลางของประเทศเมียนมา ตรงกลางเลยล่ะครับนะถ้ากากบาทประเทศเมียนมาได้ก็ไอ้ตรงจุดกากบาทตรงนั้นนะครับก็คือมันดาเลนะครับที่บอกว่าเส้นรอยเลื่อนของเปลือกโลกที่ผมชอบพูดนะครับ สองเส้นแนวตั้งและแนวนอนเนี่ยมันตัดกันเนี่ยครับก็ตัดกันอยู่ที่มันดาเลนั่นแหละครับนะครับ แล้วมันดาเลย์ยังมีอีกอันหนึ่งที่ขึ้นชื่อลือชาก็คือทองนะครับทองเปลวนะครับก็โรงงานทองเปลวเนี่ยอยู่ที่มันดาเลย์เนี่ยหลายโรงทีเดียวนะครับเขาใช้คนนะครับใช้คนเนี่ยถือค้อนนะค้อนแล้วก็ทุบนะครับก็ทุบจากทองก้อนเนี่ยนะฮะให้เป็นทองเปลวเนี่ยท่านคิดดูกันแล้วกันว่ามันจะต้องใช้เวลาทุบกันมากนานแค่ไหนแต่เวลาเขาทุบเนี่ยเขาจะเอากระดาษสานะครับจัดเป็นชั้นๆๆนะฮะแล้วก็วางแล้วก็ค่อยทุบไปเรื่อยๆทุบไปเรื่อยๆทุบเนี่ยใช้แรงนะครับต้องพละกำลังทีเดียวก็คือใช้ชายกำลังลำสันเนี่ยยกค้อนทุบทุบลงไปบนแผ่น ที่กระดาษสาที่มีทองอยู่ข้างในนะฮะทุบไปเรื่อยๆจนกระทั่งเป็นทองเปลวนะครับที่นั่นก็จะทำทองเปลวเยอะนะครับเพราะว่าอย่างที่ทราบนะครับประเทศเมียนมาเนี่ยมีวัดวาอารามเยอะนะฮะทองเปลวที่ใช้ก็จึงเยอะนะครับแล้วก็ อีกอันหนึ่งที่ขึ้นชื่อของมันดาเลย์นะครับก็คือโรงงานทอผ้าสโลงนะทอผ้าสโลงเนี่ยคือตั้งแต่สโลงแบบราคาถูกๆนะครับจนกระทั่งถึงลุนตยานะครับหรือว่าผ้าสโลงของผู้หญิงนะครับผ้าถุงลุนตยานะฮะผ้าผืนที่ขึ้นชื่อลุนตยาก็คือมันถ่ายทอดมาจากพระราชวงศ์ต่างๆแล้วก็จะใช้ผู้หญิงเนี่ยนะครับนั่งกันอยู่สี่มุมนะครับแล้วก็ใช้กระสวยเนี่ยร้อย หนึ่งร้อยนะครับหนึ่งร้อยกระสวยนะครับถักไปถักมาแล้วมีกระจกอยู่ข้างล่างของ ผ้านะครับเพื่อที่จะมองจากข้างบนลงข้างล่างเนี่ยเวลามองข้างล่างขึ้นมาเนี่ยเขาจะมองจากกระจกที่วางอยู่ใต้ ใต้ผ้าแล้วก็ข้างบนก็ ปักเย็บนะฮะแล้วก็ใช้คนสี่มุมเนี่ยนะฮะ ผ้าผืนหนึ่งเนี่ย จะใช้เวลาเป็นเดือนเดือนแรมเดือนนะครับที่จะทอขึ้นมานะฮะจะเป็นผ้าถุงลุนตยาซึ่งเวลาขายเนี่ย ก็ราคาก็มหัศจรรย์พันลึกเหมือนกันนะครับก็ราคาขายเนี่ยผืนนึงก็ หลายหมื่นบาทนะครับบางครั้งก็อาจจะจนถึงแสนบาทก็เป็นไปได้นะครับเพราะงั้นเนี่ยทางมันดาเลเนี่ยที่นี่จะเป็นแหล่งนะฮะที่ทำผ้าลุนตยานะครับแล้วก็มีทำผ้าสโลงทั่วๆไปนะไม่ว่าจะเป็นสโลงผู้ชายผู้หญิงนะครับที่นั่นก็จะขึ้นชื่อนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือที่ขึ้นชื่อมากๆก็คือการแกะสลักนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการแกะสลักหินท่านเคยที่ท่านเห็นรูปแกะสลักหินที่เอาหินอ่อนมาแกะสลักพระพุทธรูปนะสีขาวนะในสไตล์ของเมียนมานั่นแหละครับผมว่าร้อยละเจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมาจากมันดาเลย์ทั้งนั้นนะครับอยู่ด้านหลังของวัดมหามุนีนะครับ วัดพระมหามุนีเนี่ยอยู่ด้านหลังเนี่ยจะมีโรงงานแกะสลักหินนะครับเยอะมากนะครับหลายสิบโรงทีเดียวนะครับเรียงรายกันเป็นแถวนะครับก็มีพระพุทธรูปนะฮะหยกอยู่ที่นั่น ผมจะเล่าเรื่องของมันดาเลเนี่ยจะไม่ลึกเข้าไปที่แหล่งท่องเที่ยว ผมเชื่อว่าท่านสามารถที่จะ search ดูจากตรงไหนก็ได้นะครับ แหล่งท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นสะพานอูเปงหรือว่าทะเลสาบหรือว่าแม่น้ำอิยาวดีที่ไหลผ่านทางมันดาเลหรือว่าพระราชวังมันดาเลหรือมันดาเลฮิลหรือว่า ก็คือภูเขามันดาเลบนยอดภูเขาจะมีเจดีย์พวกนั้นมันเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับซึ่งท่านไปหาดูที่ไหนก็ดูได้ แต่ผมจะพยายามเล่าในเรื่องของที่ท่านมองไม่เห็นนะครับหรือว่าทัวร์ไม่ได้พาท่านไปนะครับนี่คือมันดาเลนะครับสิ่งที่มันดาเลมีอีกอันหนึ่งก็คือจะบอกว่าเป็นไม้แกะสลักนะครับไม้แกะสลักนี่มันดาเลเยอะมากนะครับเพราะว่าเขาจะเอาไม้มาช่างฝีมืออยู่ที่นั่นเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะเป็นแหล่งสำคัญนะครับในการทำแกะสลักที่นั่นนะครับ แล้วมันดาเลเนี่ยยังเป็นตลาดนะค้าส่งสินค้าจากที่บอกว่าทางภาคเหนือทั้งหมดเนี่ย จะมาซื้อกันที่มันดาเลเป็นส่วนใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดเซโชนะครับก็คือเซโชนี้อยู่ตรงตลาดใจกลางเมืองของประเทศของมันดาเลของเมืองมันดาเลนะครับตรงนั้นเนี่ยจะเป็นแหล่งซื้อแหล่งขายของพ่อค้าแม่ค้า นะมาจากทุกสารทิศนะทางภาคเหนือ จะแห่กันมาที่มันดาเลหมดนะครับทั้งรัฐฉานรัฐกะชินนะสกายนะครับมะกวย นะรัฐชินนะครับลอยก่อพวกกะยานะครับก็จะตรงมาซื้อกันที่มันดาเลครับนะครับเพราะงั้นพ่อค้าของเราที่ค้าขายอยู่ชายแดนไม่ว่าจะเป็นชายแดนแม่สาย นะแม่เสลียงนะครับโดยมากแล้วสินค้าที่ขนขึ้นไปทางภาคเหนือของประเทศไทยเนี่ยนอกจากที่แม่สอดกับระนองนะครับแม่สอดกับระนองเนี่ยขนไปที่ย่างกุ้งแต่ที่เหลือเนี่ยด้านบนสุดของประเทศไทยเนี่ย สินค้าเหล่านั้นก็จะไปที่ตองจีแล้วก็เข้ามันดาเลนี่แหละครับนะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นจุดศูนย์กลางในการค้านะของประเทศเมียนมาเพราะงั้นเนี่ยรัฐมันดาเลถึงเป็น division มันดาเลถึงเป็น division ที่สำคัญ มากๆอันหนึ่ง สิ่งที่เราไม่น่าเชื่อนะครับมันดาเลเนี่ยมีมหาวิทยาลัยดีๆเยอะนะครับ มีหลายมหาวิทยาลัยทีเดียวนะครับที่อยู่ที่มันดาเลเนี่ยนะครับผมนับไม่ถ้วนเลยนะครับที่รู้ก็คือมีตั้งแต่เทคโนโลยีนะครับจนถึงแพทย์พยาบาลนะฮะแล้วก็ที่มหาวิทยาลัยครูนะครับก็ที่มันดาเลก็ขึ้นชื่อนะครับมันดาเลมีมหาลัยเยอะมากนะครับไม่ต่ำกว่าสิบมหาลัยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่นั่นถึงเป็นจุดศูนย์กลางในการศึกษาด้วยนะครับเพราะว่าถ้าภาคใต้เนี่ยหรือว่าภาคกลางทางตอนล่างเนี่ยนะครับก็คือย่างกุ้ง นะแต่ถ้าเป็นภาคเหนือตอนบนเนี่ยก็ต้องมันดาเลนะครับมันดาเลเขาเป็นเมืองที่นอกจากเป็นเมืองประวัติศาสตร์แล้วนี่ยังเป็นเมืองที่เป็นศูนย์กลางหลายๆเรื่องหลายๆราวอยู่ที่มันดาเล นะครับ การคมนาคมก็เหมือนกันนะครับตรงนั้นเนี่ยเครื่องบินทุกลำนะครับที่จะบินไปทางเหนือทางตะวันออกหรือว่าตะวันตกนะด้านบนเนี่ย ทุกลำเนี่ยจะต้องไปจอดที่มันดาเลย์เพราะว่าสนามบินมันดาเลย์ก็คนไทยนะครับไปสร้างให้นะก็คืออิตาเลียนไทยเนี่ยนะครับไปสร้างที่นั่นนะครับสร้างมานานแล้วครับสร้างมาเท่าที่ผมเห็นนี่ก็ประมาณยี่สิบกว่าปีก่อนนะครับก็เห็นแล้วนะครับยี่สิบกว่าปีแล้วนะครับก็ตั้งแต่ยุคหนึ่งเก้าเก้ากว่านะครับที่สนามบินมันดาเลย์ได้เสร็จนะฮะแต่ยุคนั้นนั้นเนี่ยเนื่องจากว่าสนามบินห่างจากตัวเมืองเนี่ยประมาณชั่วโมงเศษๆนะขับรถนะครับชั่วโมงเศษๆ เพราะงั้นเนี่ยผู้คนที่ไปมันดาเลย์ไปลงที่นั่นเนี่ยเครื่องบินในยุคนั้นเนี่ยมันยังน้อยนะครับก็ไฟติดบ้างดับบ้างนะครับเป็นธรรมดานะครับเพราะงั้นเนี่ยมันดาเลย์ก็เลยไม่ได้ใช้สนามบินได้เต็มที่มายุคหลังๆนี่แหละครับมายุคประมาณสักตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง เป็นต้นมาเนี่ย มันดาเลย์เริ่มคึกคักนะครับเริ่มคึกคักเพราะฉะนั้นเนี่ยสนามบินจากที่เคยมีเครื่องบินเนี่ยวันหนึ่งแค่ลงแค่ สี่ห้า เที่ยวเนี่ย วันนี้สนามบินที่มันดาเลย์เนี่ยลงวันหนึ่งอ่ะยี่สิบสามสิบ เที่ยวนะครับแล้วก็เครื่องบินที่เป็น international เนี่ยหลายสายก็ไปลงที่นั่นแต่เสียดายว่าช่วงนี้โควิดนะครับก็เลยปิดประเทศไปแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าหากว่าได้เปิดประเทศเนี่ยมันดาเลย์เนี่ยถือว่าเป็นจุดศูนย์กลางทีเดียวนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเครื่องบินที่มาจากประเทศจีนนะครับ เพราะว่ามันดาเลย์เนี่ยห่างจากย่างกุ้งเนี่ยถ้านั่งเครื่องบินก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะชั่วโมงเศษๆนิดหน่อยนะครับก็พอๆกับกรุงเทพเชียงใหม่นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยย่างกุ้งมันดาเลย์เนี่ยจะสูงกว่านิดนึงก็ประมาณสักชั่วโมงเศษๆนะฮะ ก็จะถึงแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเครื่องบินสายภายในประเทศเนี่ยเขาใช้เครื่องบินเล็กเครื่องบินใบพัดนะครับก็เลยทำให้ ใช้เวลานานกว่าปกตินิดนึงแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยวันนี้การเดินทางไปมันดาเลย์เนี่ยนอกจากโดยเครื่องบินแล้วเนี่ยรถโดยสารนะครับรถโค้ชเนี่ยเยอะมากนะครับแล้วก็รถโดยสารประจำทางของย่างกุ้งมันดาเลย์เนี่ยไม่ได้แพ้ประเทศไทยนะครับเพราะว่ารถ วี ไอ พี เนี่ยสิบสองที่นั่งสิบสี่ที่นั่งเนี่ยนะครับรถบัสนะครับท่านนอนไปได้เหมือนกับอยู่บน First Class ของเครื่องบินเลยทีเดียวนะครับเพราะงั้นเนี่ยแล้วถนนก็เป็นถนนจากย่างกุ้งไปมันดาเลย์เนี่ยห้าร้อยไมล์เนี่ย จะเป็นถนนซูเปอร์ไฮเวย์นะครับซึ่งซูเปอร์ไฮเวย์ย่างกุ้งมันดาเลย์เนี่ยเป็นซูเปอร์ไฮเวย์ที่สร้างขึ้นมาเมื่อยุคของท่านประธานาธิบดีเต็งเส่งนะครับแต่ว่าวิศวกรเขาจะไม่ค่อย advance สักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเวลาโค้งเนี่ย ไม่ได้มีการทำ slope ไว้นะครับผมขับเองตลอดนะฮะถ้าอยู่ย่างกุ้งไปมันดาเลย์เนี่ยผมจะเป็นคนขับเองตลอดเพราะผมไม่ค่อยไว้ใจคนพม่าไม่อยากเอาชีวิตไปเสี่ยงกับน้องๆพม่าที่เพิ่งจะขับรถไม่กี่ปี เรามันขับรถมาสี่สิบกว่าปีแล้วเพราะงั้นเนี่ยเราขับเองดีกว่าเราไว้ใจตัวเองดีกว่านะครับก็เลยขับขึ้นไปทุกครั้งนะครับ ก็จะรู้เลยครับว่าแต่ละโค้งเนี่ยนะฮะ ถ้าเหยียบเกินแปดสิบเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยหลุดโค้งแน่นอนนะครับซึ่งก็ได้ยินข่าว เรื่องของคนญี่ปุ่นหกคนนั่งเอาขับรถตู้ขึ้นไปกันเองแล้วก็พลิกคว่ำเสียชีวิตไปหกคนนะอันนั้นนะคือบนซูเปอร์ไฮเวย์ นะครับแต่รถบัสนะครับค่อนข้างจะสบายใจเพราะรถบัสเนี่ยเขาวิ่งประจำกันอยู่นะครับแล้วเป็นรถโค้ชอย่างดีด้วยนะครับรถโค้ชถ้าเรายอมเสียเงินสูงขึ้นกว่าปกตินิดนึงเนี่ยเรานั่งรถโค้ชสิบสองที่นั่งเนี่ย เราสามารถนอนไปแบบ First Class เลยนะครับก็แปดชั่วโมงก็ถึงแล้วนะครับซึ่งซึ่งสบายครับบางครั้งไม่ได้เร่งร้อนอะไรเนี่ยก็จะนั่งตอนคืนนะครับแล้วก็ไปขึ้นที่แมงกะลาดองเนี่ยฮะแล้วก็ไปถึงมันเดเลก็เช้าๆนะครับก็สบายๆนะครับตัวบริษัทผมเองก็มีสาขาอยู่ที่มันเดเลเหมือนกันนะครับ มันเดเลเล่าเท่าไหร่ไม่ก็ไม่หมดนะครับนะครับเพราะว่าเวลาเนี่ยอยู่ที่มันเดเลเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วก็ผมเอาไว้เที่ยวหน้าผมจะมาเล่าให้ฟังอีกเกี่ยวกับมันเดเลเพราะผมอยู่กับมันเดเลมานานจนบัดนี้เนี่ยก็ยังมีบริษัทที่มีน้องๆอยู่ที่นั่นอีกสี่สิบกว่าคนอยู่ที่มันเดเลมีคนไทยคือน้องกุ๊กเนี่ยน้องกุ๊กนี่ก็ไปประจำอยู่ที่มันเดเลนะครับมาช่วยผมดูแลเมื่อก่อนก็เฮียสมภพอีกท่านหนึ่งซึ่งเฮียสมภพนี่ก็อยู่กับผมมานานนะครับก็ไปอยู่ที่มันเดเลเหมือนกันนะครับมันเดเลมีอะไรที่เยอะแยะไปหมดนะครับยังไม่ได้พูดถึงเมืองอื่นๆที่เป็นเมืองรองของมันเดเลนะครับ เอาไว้เที่ยวหน้า อี พี สิบห้า เรามาฟังเรื่องของมันเดเลต่อนะครับแต่วันนี้ก็ระยะเวลาก็คงจะได้แค่เพียงแค่นี้ ท่านที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องเมียนมาอยากจะมาคุยเรื่องเมียนมาอยากจะมาเปิดม่านแหวกม่านเมียนมาให้รู้ว่าจากเมียนมาเป็นยังไง ก็ติดตามนะครับมาคุยกับผมมาฟังผมนะครับก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับถ้าเห็นว่ามันเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับแล้วเรามาคุยกันถึงเรื่องเมียนมาต่อไปนะครับผมจะเอาเรื่องต่างๆของแต่ละรัฐเนี่ยมาเล่าสู่กับท่านฟังซึ่งวันนี้เนี่ย division ที่สองแล้วนะครับยังเหลืออีกห้า division แต่ division ที่สองมันดาเลมันมีเยอะนะครับก็คงจะต้องมาอีกหนึ่ง อี พี นะครับแล้วเราก็จะต่อกันไปอีกห้า division นะครับแล้วเรามารู้จักเมียนมากันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อให้คนอื่นได้เห็นท่านวันนี้ก็ของคงจะต้องขออำลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ